สวัสดีตอนเช้าพี่น้องจ๋าพี่น้องเบิ่งดอก ฟันสิงโตเห็นบ่ งามบ่พี่น้องหลายหลายเลยถ้าไปเก็บเอาแนวสิเก็บเอาแบบนี้แหละพี่น้องเห็นบ่ อยากได้ว่าพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปปลูก มาออกกำลังกาย มาออกกำลังกาย นะงามงาม มาออกกำลังกายวันนี้ก็เลยเสียนย่างไปเบิ่งป่าดอกไม้เห็นโอป่าหน่อไม้พุ่น ออกไปนอกหน่อไม้แต่ว่าตามจริงว่าท่านได้ออกดอกหนาวอยู่พี่น้อง ไปเบิ่ง ไปดูหน่อไม้กันสิคะป่าหน่อไม้ข่อย ยามมื้อเช้าเลยตอนนี้8 โมงเช้า8 โมงเช้าแต่ไม่ใช่9 นาฬิกา <laughs> บรรยากาศอันนี้หลังบ้านเด้พี่น้องสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นหลังบ้าน ข่อยบ่ได้ว่าตาโดนแล้วเพราะว่ามันเด็ก มาอยู่พานประจำแต่ว่าบ่ได้มาเล่นห้วยอันนี้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ตัวนี้แหม แต่อยู่นี่ว่ามีอารมณ์ซ่า หมอกำลังกายนะ ดีว่ะเห็นไหมพี่น้องเห็นปะ สวนสาธารณะบ้านข่อย วนปีนินพี่น้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็เป็น มองเงินสเปกแตงมองเขาเต้นเขาประชุมอยู่นี่ล่ะอำเภอมาประชุมอยู่นี่ไปเบิ่งหน่อไม้ ไปดูหน่อไม้สิคะเกิดยังหน่อไม้ปลูกเป็นประดับสนามกอล์ฟด้วยพี่น้อง นี่สนามกอล์ฟ เขาขอกระเทือน ดอกหญ้าฟันผิดสิงโตมานะนี่ หลายหลายเด้สิเก็บอยู่ดอกไปวานเฮี้ยนเจ้าของพี่น้อง กำลังช่วงนี้กำลังเต็มอยู่พุ่นนะ เดี๋ยวข่อยสิเก็บเอาอยู่ เอาถุงมาพร้อมด้วยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะป้าหน่อไม้ ป้าหน่อไม้ สิมาเก็บกินทุกปี ปีนี้รอแต่อากาศร้อนอากาศร้อนยังค่อยเสียน มา เก็บค่ะมันออกเนาะมันจะออกประมาณ เดือนมก นงเดี๋ยวมีถุนาเฮ้ยประมาณนี้แหละปกติเนาะ นี่มีซีรีส์อยู่พอมันหนาวอยู่พี่น้อง มันหนาวอยู่อันนี้สนามกอล์ฟด้วยนี่ สนามกอล์ฟให้เด็กๆมาตีกอล์ฟอยู่นี่ เขาปลูกหน่อไม้ประดับ วันนี้ <laughs> ข่อยมาเก็บหน่อกิน ถ้ามันออกเต็มแถวนี้ ฮัลโหลมีบอ สวัสดีป้าหน่อไม้ ข่อยมาอีกแล้ว ออกไปหมู่เจ้าอ่ะ บ่คือดอกเนาะมีซีรีส์อยู่ มิดซี่ลีพี่น้อง นี่ บ่ทันได้ออกบ่ทันได้ออก นี่ละป่าหน่อไม้ข่อยอ่ะ เขียวชะอุ่มพุ่มสวายปีนี้ก็สิหลายคือเก่าแล้วเนาะ เอาเขาคือเอาไม้งามไม้ใหญ่มาดันไว้สิ ยามมันออกสิออกเต็มอยู่นี่พี่น้อง ข่อยจะไปเก็บ ผักกระเดาก็กำลังงาม ข่อยจะไปเก็บอันนี้พี่น้องไปเก็บ ฟันสิงโต เนาะ ไปไว้หาพี่น้องอยากบ้านอยากได้เนาะ แม่นบ่ เดี๋ยวข่อยสิเก็บไว้ บรรยากาศมาให้พี่น้องดูหลังบ้านได้เนี่ยพี่น้องไปะบัดนี้ไปเก็บ หญ้าฟันสิงโตเก็บมื้อนี้บ่มันบ่หลายปานใด ไปเก็บเอาอยู่สนามปะบัดนี้ ไปเก็บนำกัน นะพี่น้อง มาเด้อมาไปปลูก ดอกฟันสิงโต ยาดี แก้ได้ทุกโรค ว่าถ้ากินได้ <laughs> ก็จะเก็บไปอัน นั่นพี่น้อง ไปไว้ให้มีคนอยากปลูก ข่อยไปหว่านในสวนแล้ว จังสี่จังข่อย หว่านในสวนเจ้าของ หว่านในสวนเจ้าของบ่ต้องอันนั่นนะบ่ต้องมาเก็บเดินจังสี่มันเป็นหม่องสนามหญ้าของอันนั้นเนาะ มีหมาย่างเนาะพี่น้องเนาะ หมาย่างหมาเหี่ยวบ่ย่างซื่อๆเด้หมา คือคนน่ะคนยังมีส้วมเนาะ งามเนาะมันจะว่าบ่ มันสิโลนเบิดแล้วต้องฟ้าวเก็บยามนี่ เห็นบ่มันโลนแล้วมันก็เกิดใหม่พี่น้อง เขาก็สิว่าเราเฮ็ดหยังเนาะมาดามพุ่นน่ะ ฝรั่ง ไปย่างไปแวะป่าหน่อไม้แล้วก็มา เก็บอันนี้ต่อ ฟันสิงโต ข้อยก็สิเอาไปผึ่งตากแดดไว้เนาะ พุ่นน่ะ ทางนี้สางลางอยู่ ปีซองรีเนาะพี่น้อง ปีซองรี ขมอำลำดีดี แกงคือขี้เหล็กก็ได้ ผักกระเดาก็ละงามเอเล่อยู่ผักกระเดา เบิ่งดอกหญ้าสวยงามบ่พี่น้อง ช่วงนี้สดชื่นเด้ สดชื่นสดชื่นแต่ว่าผู้ใดแพ้เกสรนี่ทรมานเด้อพี่น้องเกสรดอกไม้เด้อ เมลานี่เพิ่นแพ้เกสรดอกไม้เพิ่นต้องไปซื้อยาหยอดตาแล้วก็ยาฉีดจมูกพี่น้องเพราะว่าจามอัดชุ่มอัดชุ่มเนาะ คนที่บ่มัก คนที่แพ้เพิ่นสิบ่มักหน้านี่ทรมานคักเทิงคันตา โชคดีข่อยบ่เป็นแนวหมู่นี่ข่อยก็เลยมักแฮง แต่ได้ตูนเมลานีมียาได้พี่น้องยา ที่ว่า แก้นั่นเนาะ แก้แพ้เกสรเนาะซื้อร้านขายยา หมู่เจ้าอยากฮู้บ่ ข่อยสิรีวิวให้เบิ่ง บ่ได้หยังกับเขาเด้ เฮาบ่ต้องเฮาไปซื้อบอกเขาว่ายาแก้แพ้ allergie de pollen เนาะ เขา มีให้เลือกหลายยี่ห้อ ซื้อมาเลยบ่ต้องไปหาหมอยาก แล้วก็จ่ายเงินพรวดพราดเลย ยาหมู่นี้ มันว่าเป็นโรคร้ายแรง ไผก็เป็นเด้ ฝรั่งก็เป็น ฝรั่งเนี่ยเขาสิจ่มเนาะว่า ออกไปข้างนอกบ่ได้เลยพะนะนี่ละโตนี่ละพี่น้องโตนี่เนี่ยเกสรเนี่ย ฟันสิงโตเนี่ยหมู่เฮามักเด้อหมู่เฮากินแต่ฝรั่งเขาสั่งหลาย ให้ข่อยรีวิวให้เบิ่งบ่ยา ฟันสิงโตไปปลูกเป็นยาเนาะ เว้าแล้วก็ยามใดล่ะสิเมียบ้านอีกล่ะข่อยก็ได้ เนาะอยากเอาไป ให้พี่น้อง ปลูกเนาะเอาไปพึ่งดีๆ หลายคักได้อพี่น้องมึงนี่อากลากอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะขาวอากลากอยู่ อิสอากลาก พุ่นน่ะดอกหญ้าก็งามงาม ไปเอาใส่ละหลายเหลือหลายจักสิเอาอันใดจังว่าล่ะวะ พอไปนี่ มันได้จะน้อยก็โลนเบิดเด้นี่โลนแล้วก็บ่ได้เด้นี่พี่น้อง ก็เบิดหน้ามันก็มีซีรีแต่ว่า มีอยู่ดอกรุ่นใหม่เห็นบ่ในรุ่นใหม่ก็เป็นจูมกำลังสิบานนี่มันมีหลายรุ่นเนาะ มันอันนี้หมอกด้วยพี่น้องหมอก รองเท้าข่อยเปียกเมิด มื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์ยามมื้อเช้าคนนอนตื่นสวยเขาบ่ทันได้พาหมามาย่างมาแล้วว่าแต่เช้าๆซุ่มตื่นเช้าผู้เฒ่า เอาละส่ำนี้พอบ่พี่น้อง เนาะพอละ ไปพี่น้องผ่านไปต้นกระเดาไปเบิ่งกระเดาเนาะบัดนี้ อันนี้ขอบสาต้นผักเสียนพี่น้องของตาออกเด้เพื่อนละตีจะเบิ่งนี่ ผักเสียนที่เฮาเก็บปีกายนี่มันของตาปง มันหนาวแถวบ้านเฮามันออกซาเนี่ยพี่น้องมึงต้นสะเดางามงามข่อยสิมาเก็บไปกินกับเป็นลาบ สุเช้าเด้อพี่น้องข่อยสิเอาไปเทละงามเทละงามเทละงา นี่ งามคักบ่นี่ต้นสะเดาเด้อ พี่น้องจ๋ามีพี่น้อง FC เพิ่นถามว่าหาเก็บได้ที่ไหนครับพะนะ อันนั้นนี่อยู่ฝรั่งเศสเด้อจ้าเด้อ นี่ฝรั่งเศสสะเดาฝรั่งเศสเด้อ สะเดาฝรั่งถามว่ารสชาติเป็นยังไงปะเตมันขมบ่แห้งขมบ่พิลิ้นพี่น้องกินสดก็ได้กินลวกก็ได้แต่ข่อยกินสดเด้อพุ่น ที่งาเก็บนี่มีแต่ข่อยได้นี่เก็บเอา เป็นจั่งซี้เด้อนี่สะเดา อันนี้คือดอกเนาะ ดอกสะเดา อันนี้เป็นดอกแล้ว ดอกกับยอดสิมาพร้อมกันพี่น้อง นี่ยอดอัวๆนี่ งามๆเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้สวนป่า สวนหม่องนี้ก็คือว่าเป็นผักเบิดนี่ ติดกับบ้านข่อยเนาะ สิพาย่างไปเบิ่งทางบ้าน พุ้นน่ะอีกา แปลว่าบ้านเฮาเด้อพี่น้อง นี่ต้นสะเดาแม่นเบิดเลยนี่ เป็นจ่ายเลยอยู่สวนสาธารณะ จะเป็นลักษณะนี้จ้ะพี่น้องจ๋า พาพี่น้องมาชมวิวเนาะ เบิ่งตะเว็น นี่ ต้นบักใหญ่เด้ อันนี้ต้นนี่ต่ำเนาะ ทางเทื่อเด็กน้อยก็มากองเล่น งามบ่พี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะ ข่อยก็อ่อนซ้อน เก็บกินซุมื้อ กินกับป่นแซ่บคัก กับปลาแดกบองแซ่บคัก ว่าแต่มีปลาแดกบอง นี่เส้นทางของข่อยเนาะ ข่อยมาจั่งซี้ ย่างไปนำกันเบิ่ง ทางกลับบ้านข่อย ติดกันกับเฮือนเลยเด้ ต้นสะเดาก็ได้ อุดมสมบูรณ์ยามนี่พี่น้อง มีผักป่ากิน กินข้าวแซ่บแซ่บ ได้กินผักป่า ได้กินผักป่า ได้กินผักเสี้ยน กินซุแนวพี่น้อง ยามมันหนาวก็เข้าไง ยามหนาวเข้าไงก็รอแต่ยามนี่ล่ะ หากินผักป่า ไปบัดนี้เข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ นี่ได้แล้วนี่เห็นเนาะ ถือดอกฟันสิงโตไป ข้อยสิไปตากบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย